ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เวลา 8:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการประตูระบายน้ำบ้านหนองโดนตำบลหนองโดนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำให้กับกลุ่มเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานบ้านหนองโดนเนื่องจากประสบทั้งปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งทำให้ผลผลิตข้าวเสียหายซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้กรมชลประทานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมพิจารณาแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำดังกล่าวเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดป้ายชื่อประตูระบายน้ำหนองโดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งกรมชลประทานได้ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำผ่านถนนสายหนองโดนโคกยางเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมขังโดยก่อสร้างประตูระบายน้ำขนาดยาว 6 เมตรกว้าง 4 เมตรจำนวน 3 ช่องระบายน้ำสูงสุด 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสามารถบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรจำนวน 2,800 ไร่เอื้อประโยชน์ให้กับราษฎร 4 หมู่บ้าน 2 ตำบลรวมประชากร 603 ครัวเรือน 2,925 คนในส่วนการแก้ปัญหาน้ำแล้งกรมชลประทานดำเนินการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำทุ่งใหญ่หนองโดนพร้อมระบบส่งน้ำและขุดลอกลำห้วยเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำจากเดิมที่มีความจุประมาณ 300,000 ลูกบาศก์เมตรเพิ่มเป็น 2 ล้านลูกบาศก์เมตร และเพิ่มความจุหนองน้ำโดยรอบอ่างเก็บน้ำรวมทั้งซ่อมแซมและปรับปรุงระบบกระจายน้ำไปยังแปลงนาโดยจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการในเดือนกรกฎาคมปี 2559 หลังจากนั้นนะครับได้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานของกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองโดนตำบลหนองโดนอำเภอลำปลายมาศซึ่งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ได้สนองพระราชดำริส่งเสริมและชักชวนราษฎรอำเภอลำปลายมาศและอำเภอชำนิที่ประสบอุทกภัยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2556 เข้าร่วมโครงการผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีสะสมสำรองไว้สำหรับพระราชทานแก่ราษฎรในยามประสบภัย ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยธรรมชาติจะหาเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีมาทดแทนได้ยากตั้งแต่เริ่มดำเนินการในปี 2557 มีสมาชิก 55 คนและมีชาวนาสนใจเข้าร่วมโครงการนี้เพิ่มขึ้นในปี 2558 เป็น 144 คนรวมพื้นที่ปลูกข้าวในปัจจุบัน 717 ไร่มีบางพื้นที่นั้นประสบภัยแล้งในปีนี้ทำให้ผลผลิตไม่ได้ตามเกณฑ์โดยกรมชลประทานกำลังเร่งแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดำเนินการเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นขุดลอกลำห้วยเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตร สำหรับพื้นที่บ้านหนองจระเข้เผือกนี้นะครับเป็นพื้นที่หนึ่งที่เข้าร่วมโครงการผลิตข้าวหอมมะลิ105 พระราชทานแล้วประสบผลสำเร็จได้ผลผลิตดีมีสมาชิก 19 คนร่วมกันทำนาบนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านจำนวน 36 ไร่เดิมเป็นหนองน้ำตื้นเขินและรกร้างจึงร่วมกันปรับปรุงพื้นที่เป็นแปลงนาและทดลองปลูกข้าวหอมมะลิ105 พระราชทานโดยปลักดำต้นกล้าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขณะนี้ต้นข้าวกำลังเติบโตดีอายุข้าว 109 วันและจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนพฤศจิกายนศกนี้ โอกาสนี้ได้มีพระราชปฏิสันถานกับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานโดยมีพระราชดำรัสชมเชยว่ามีความตั้งใจและพยายามดีทั้งนี้ในการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพต้องใช้ความมานะอดทนความละเอียดประณีตนับตั้งแต่การเตรียมดินการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวการปลูกด้วยการปักดำที่ต้องใช้แรงมากกว่าการหว่านการดูแลเอาใจใส่ในการกำจัดวัชพืชและข้าวป่นรวมทั้งการเก็บเกี่ยวและขนส่งเพื่อให้ข้าวมีคุณภาพดี ต่อมานะครับได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองและโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 ละหารทรายอำเภอโนนดินแดงทรงฟังการบรรยายสรุปแนวทางการพัฒนาพื้นที่โครงการปรับปรุงและพัฒนาโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 ละหารทรายซึ่งได้หยุดดำเนินงานไปเมื่อปี 2544 เนื่องจากประสบปัญหาทางเศรษฐกิจโดยมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันดำเนินโครงการระหว่างปี 2558 ถึงปี 2561 รวมระยะเวลา 4 ปีเพื่อรองรับการขยายตัวของตลาดน้ำผลไม้พร้อมดื่มดอยคำหลังจากนั้นได้ทอดพระเนตรวิสาหกิจชุมชนซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มอดีตพนักงานโรงงานหลวงเมื่อปี 2548 ภายหลังจากการปิดกิจการของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดภายใต้ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปอำเภอโนนดินแดงและได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2551 เพื่อฟื้นฟูกิจการของโรงงานหลวง โอกาสนี้ได้ประทับรถพ่วงพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสันเขื่อนลำนางรองทอดพระเนตรแปลงนาทรงปลูกเมื่อพุทธศักราช 2531 บริเวณท้ายเขื่อนลำนางรองโดยแปลงนาบริเวณเขื่อนลำนางรองจะได้รับประโยชน์จากเขื่อนสำหรับทำการเกษตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้สร้างเขื่อนขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2521 โดยกรมชลประทานได้สนองแนวพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี 2523 แล้วเสร็จในปี 2525 เก็บกักน้ำได้ 1,210,4.4 ขออภัยครับ 121.414 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่ชลประทานโดยคลองส่งน้ำสองสายคือคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายจำนวน 27,605 ไร่และคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา 56,097 ไร่ รวมพื้นที่ 83,702 ไร่ มีชุมชนได้รับประโยชน์ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์รวม 5 อำเภอ ในช่วงฤดูฝนเกษตรกรสามารถทำนาปีได้เต็มพื้นที่ชลประทาน ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 545 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนในหน้าแล้งสามารถทำนาปรังได้ประมาณ 10,000 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 635 กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้เขื่อนลำนางรองยังมีศักยภาพในการสนับสนุนน้ำให้กับการประปาส่วนภูมิภาค สาขาละหารทราย เพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในเขตพื้นที่อำเภอโนนดินแดง ได้อีกประมาณ 1,500,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรพื้นที่และสภาพที่แท้จริงของโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 4 ละหารทราย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงแก้ปัญหาความมั่นคงและความขาดแคลนในอดีต ด้วยการใช้กลยุทธ์ในการพัฒนาที่เริ่มจากการสร้างแหล่งน้ำสร้างพื้นที่เพาะปลูกและสร้างอาชีพ ต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านซับทรายทอง หมู่ที่ 21 บ้านซับเจริญตำบลโคกมะม่วงอำเภอปะคำศูนย์ดังกล่าวนี้ก่อสร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่บ้านซับเจริญ และบ้านทรายทอง โอกาสนี้พระราชทานสิ่งของแก่ครูใหญ่และผู้แทนนักเรียนชายหญิง พระราชทานพันไม้ผลและเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้แทนชาวบ้าน พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน โดยบูรณาการนำรูปแบบการสอนแบบญี่ปุ่นมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนในทุกระดับชั้นการศึกษา หลังจากนั้นได้ทอดพระเนตรแปลงนาข้าว ข้าวหอมมะลิ 105 พันธุ์ข้าวที่ปลูกได้ผลผลิตดีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และข้าวเหนียวกอขอ ปลูกไม้ผลอาทิกล้วยมะละกอ ผักสวนครัวได้แก่มะนาวแป้น ผักบุ้ง ผักพื้นบ้าน และทอดพระเนตรบ่อเลี้ยงปลานิลเล้าเป็ด ซึ่งศูนย์การเรียนตชด.แห่งนี้ได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านการเกษตร ปัจจุบันได้ผลผลิตไม่พอเพียงสำหรับปรุงอาหารในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แต่ว่านักเรียนนั้นมีสุขภาพดีเจริญเติบโตสมวัยไม่ขาดสารอาหาร จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ที่อยู่ห่างจากพื้นที่เดิมประมาณ 500 เมตร โดยครอบครัวนางอุไรประจง บริจาคที่ดินจำนวน 16 ไร่ และได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์ในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่เพื่อรองรับนักเรียนที่มีเพิ่มขึ้น คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีการศึกษานี้ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานหน่วยทันตกรรมที่มาให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปและสุขภาพช่องปากแก่ประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งให้บริการยาสามัญประจำบ้านสำหรับประชากรบ้านซับทรายทองนั้นส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธใช้การสื่อสารด้วยภาษาถิ่นและภาษาเขมรประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีรายได้เฉลี่ยครอบครัวละ 3-4 หมื่นบาทต่อปีครับ